บ้านเดียวกับเกนเนดีโกลอฟกินครับแชมป์โลกมิดเดิลเวทคนดังครับคาซัคสถาน นี่คือจาฟากาบาซอฟ
แชมเปี้ยนคนนี้นะฮะ
วัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร
น็อกชาวไทยมาหลายคนแล้ววันนี้จะทำได้อีกหรือไม่ครับไม่รู้
ในทีมงานของเพชรสมานมวยไทยยิม
Please put your hands together for Diesel X M U Den from Thailand.
ตัวแทนจากจังหวัดกระบี่ครับดีเซลเล็กเอ็มยูเดน
From Krabi, Thailand.
ลูกศิษย์ของบังหยานบังดำนะครับ
This is Diesel X M U ten.
เอ็นยูเดนยี่สิบสามครับ จาฟายี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แม่ต้องแหงนหน้ามองฟ้าเลยครับ ซ้ายกับขวาคู่ครับ แม่จาฟานี่ซ้ายนะครับอ้าวครับแลกเลยครับ แม่อย่างนี้ครับ ถึงจะสนุกสะใจครับ แล้วดูดีๆครับ ครับจุดไหนสลบจุดไหนโอ้ยเข่าเข้าหน้าครับแต่โอ้โห
โอ้ยเจอเข่าโอ้โหแตกเลยครับ
มาอ้าวดูดู
อ้าวแม่จะมาไปโดนหมัดครับ
โอ้โห อะไรกันนี่ครับเด็ดมวยเดือด
แม่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องบอกว่า what happened เลยครับไปตีเข่าเขาแตกแต่ว่าโดนนับซะงั้นครับทางด้านของจาฟา
โอ้โห หัวใจจะวายครับ เผลอไม่ได้จริงๆครับ นี่คือความมันโอ้โห
โอ้โห ฮุกซ้ายครับ
ฮุกซ้ายอีกแล้ว สองนับแล้วนะครับ แม่ อ้าวโดนฮุกซ้ายอีก บวกเลยครับดีเซลเล็กอย่าโดนอีกหนึ่งนับนะครับ
แม่ลูกนี้ครับไม่เป็นไรครับเสียหลักครับล้มลงไปขึ้นมาใหม่
อ้าว อ้าว แม่เหลือรับประทานเหลือเชื่อจริงๆอ้าวโดนขวาครับ จากซ้ายเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นขวาแล้ว ไหวไหมเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โดนเข่าลอยแตกไปก่อนครับ แม่นั่นแหละครับบังดำครับคุณประดิษฐ์ครับลูกพี่ของเขาหมอคณิตบอกเอาครับไปขอโทษเลยครับ
โอ้โห จบอย่างกับหนัง
ใจครับ คงจะเสียใจครับจาฟาครับดูครับ จังหวะเข่าลอยนะครับเปี้ยงเข้าไปครับแตกเลยนะครับแล้วเป๋ซัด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 แล้วดูสวนทีเดียวครับเกิดอะไรขึ้นครับ บล็อกสวนครับโอ้โห พระคุณเจ้า
หมัดขวากดเต็มสันหมัดเลยนะครับหมัดนี้โอ้โหโดนเต็มๆครับละเลงเลือดไปก่อนนะครับสำหรับดีเซลเล็กเอ็มยูเดนครับ แม่แล้วจากนั้นครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับฮุกซ้ายครับนี่เป็นนับที่สองครับเต็มขมับครับ โอ้โหละหมัดนี่เบาซะที่ไหนครับสำหรับดีเซลเล็ก โอ้โหขวาครับตบไปเต็มๆครับ กรรมการอยู่ใกล้เหตุการณ์เห็นเลยครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ หมัดขวานี่โดนจังๆนะครับลงไปคารวะฮ่องเต้ครับ ละเลงเลือดไปกับชัยชนะนะครับของดีเซลเล็กเอ็มยูเดนครับเป็นฝ่ายชนะน็อกจาฟากาบาซอฟไปในยกแรก